อันนี้เรามาลองดูการจดการประชุมหรือการจดในห้องเรียนนะครับ พร้อมกับการอัดเสียงไปด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการอัดเสียงพร้อมกับจดไปด้วยนะครับ ก็คือเหมือนถ้าเราอยู่ในห้องเรียนนะครับ ไปคลิกตรงที่ insert นะครับ อันนี้ home นะ คลิกตรง insert เนี่ยนะครับปึ๊บก็จะขึ้นมามีคำว่า audio พอเราคลิกคำว่า audio ก็จะเป็นการเริ่มอัดเลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นในห้องเรียนแล้วกันนะครับ หรือห้องอบรมนะครับ นี่ปุ๊บเราคลิกปุ๊บก็จะเป็นการเริ่มอัดละในการเริ่มอัดก็จะสมมุติผู้สอนบอกว่าเราจะมาคุยเรื่องเครื่องจักรที่ใช้ในการเกษตรเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีเช่นหนึ่งนะครับหนึ่ง Sugarcane Harvester บางคนอาจจะจดไม่ทันนะครับ Sugarcane Harvester หรือรถตัดอ้อยเราอาจจะจดทันว่ารถตัดอ้อย ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราอัดเสียงไว้อยู่นะครับว่าเรียกว่าอะไร Sugarcane Harvester ชิ้นส่วนที่เราเห็นตามรูปนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ส่วนที่เป็น topper นะครับ topper คือตัวตัดยอดอ้อย แล้วก็มี crop divider นะครับ crop divider ซ้ายขวา เป็นเกลียวแบ่งอ้อยนะครับ แล้วก็มี cabin หรือว่า cab คือตรงนี้นะครับ แล้วก็มี elevator นะครับ elevator คือตัวลำเลียงอ้อยนะครับคือตัวนี้ก็จะมีพัดลมอยู่ด้านบนเราก็ใส่พัดลมอันไหนเราจดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เวลาเราอัดเสียงเราก็ตอนเปิดมันก็จะเห็น อันนี้คือรถตัดอ้อยนะครับ มามาตัวที่สอง ตัวที่สองเรียกว่าแท็กเตอร์นะครับ เป็นตัวสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ เป็นตัวรถแท็กเตอร์นะครับ เป็นตัวลากจูงนะ ตัวที่สามเราเรียกว่า baler นะครับ เราอาจจะเขียนภาษาอังกฤษไม่ถูกว่าจะเขียนว่าไงเราก็ไม่เป็นไร เราก็แค่ใส่แค่คำว่าที่สามว่า baler ไอตัว baler เนี่ยมันจะมีหลายชนิดนะครับ มีทั้งแบบที่เป็นตัวอัดฟางนะครับ อัดแล้วได้ฟางเป็นแบบก้อนสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้ หรือบางอันเป็น baler ที่อัดฟางเป็นก้อนกลมนะครับ เป็นก้อนกลมแบบนี้นะครับนะครับ